ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้าบ้านของเราในวันนี้ ท่านเป็นทั้งผู้นำและผู้ปกครองของครอบครัวโรงเรียนบ้านวังเต่า ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังเต่า ดรขจรศักดิ์เขียวน้อย กล่าวต้อนรับคณะกรรมการและผู้มีเกียรติ และนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานท่านพินิจขุนนุ้ยและท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านครับท่านผู้มีเกียรติ ผมดรขจรศักดิ์เขียวน้อยในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านวังเต่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้พวกเราได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านสู่หอประชุมปักษาสวรรค์ในการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของบริบทต่างๆเพื่อให้คณะกรรมการได้เยี่ยมชมแล้วก็ได้เก็บคะแนนในการประเมินครั้งนี้เพื่อรับรางวัลอันทรงคุณค่า ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำบุคลากรที่มาร่วมต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้นะครับท่านแรกขออนุญาตแนะนำอีกครั้งครับท่านดาบตำรวจอาคมสมนึกประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านวังเต่าครับ ท่านจักรกิจสมหมายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ผู้ใหญ่จรัญจันทร์ปรุงครับ นอกจากนั้นครับในวันนี้ยังมีผู้บริหารซึ่งอยู่ทั้งภายในและก็ภายนอกหอประชุมแห่งนี้นะครับผู้บริหารในศูนย์เครือข่ายที่สองจตุภูมิทุ่งสงนะครับท่านแรกครับท่านรองประธานศูนย์เครือข่ายที่สองจตุภูมิทุ่งสงครับผอ.เกียงศักดิ์ศรีรุ่งเรืองครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองท่อมผอ.ดารุณีสุวรรณชาตรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำตลอดครับผอ.สุริยาโนนเสนาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษาครับ นอกจากนั้นยังมีผู้บริหารที่มาจากต่างอำเภอนะครับผอ.พวงรัตดาอินทรทัศน์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกวัดครับนอกจากนั้นนะครับด้านหลังท่านคณะกรรมการครับก็เป็นเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนที่มาร่วมต้อนรับในวันนี้ โรงเรียนบ้านวังเต่ามีเขตบริการอยู่สองหมู่บ้านครับก็คือหมู่ที่สามบ้านวังเต่าแล้วก็หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านวังไส ผ่านกระบวนการขับเคลื่อนโดยพลังของชุมชนครับพลังของผู้นำชุมชนพลังของผู้บริหารในศูนย์เครือข่ายพลังของผู้ปกครองทำให้เกิดความศรัทธาโรงเรียนบ้านวังเต่าเริ่มต้นจากมีนักเรียนจำนวนน้อยๆครับย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วโรงเรียนบ้านวังเต่ามีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาเพียงสามสิบสามคนครับ ด้วยพลังของคุณครูและพลังอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ทำให้ผู้ปกครองเกิดความศรัทธาในโรงเรียนบ้านวังเต่านำลูกหลานมาเรียนที่นี่จนมีนักเรียนหนึ่งร้อยคนเศษในปัจจุบันนี้ครับ นอกจากนั้นครับ คณะบุคลากรทุกคนมีความพร้อมและก็มีความสามารถ จนทำให้โรงเรียนบ้านวังเต่ามีรางวัลระดับชาติ ประเภทบุคลากร ประเภทสถานศึกษา ประเภทนักเรียน รวมทั้งสิ้น สามสิบสี่ รางวัลระดับชาติครับ ซึ่งบุคลากรทุกคนพวกเราอยู่กัน สิบสอง คนครับ ทุกคนมีรางวัลระดับชาติคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของบุคลากรทั้งหมด คุณครูท่านแรกที่ผมอยากจะแนะนำซึ่งเป็นผู้นำพา แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างในการบริหารงานมาโดยตลอด คุณครูพวงรัตน์เพชรรา ครูชำนาญการพิเศษครับ คุณครูอารมณ์แก้วเส้ง ครูชำนาญการพิเศษครับ ซึ่งทั้งสองท่านก็เปรียบเสมือนมือซ้ายและมือขวาในการทำงานที่นำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ตามวิสัยทัศน์ครับ นอกจากนั้นยังมีคุณครูรุ่นน้องๆที่มาช่วยกันขับเคลื่อนพวกเราทั้งสามคน ท่านแรกครับ คุณครูปิยนุชรัตนพงศ์ครับ คุณครูสิริพัฒน์กฐินหอม คุณครูปวีพรชลูดหอมครับ นี่คือข้าราชการครูทั้งห้าท่านนะครับ นอกจากนั้นครับ โรงเรียนบ้านวังเต่ายังมีความโชคดีที่คุณครูมีใจที่จะมาช่วยโรงเรียน โดยอาสาเป็นครูอัตราจ้างในการสอนนักเรียน ในการจัดกิจกรรม และก็พัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักเรียน คนแรกครับ คุณครูพรนิวัฒน์สังคโชติ คุณครูนารินทร์เพ็ญกลางเดือน คุณครูยศนนท์อักษรนำ คุณครูสุดารัตน์คำแหงครับ แล้วเราก็ยังมีเจ้าหน้าที่ธุรการ ซึ่งเป็นธุรการเพียงคนเดียวในเขตพื้นที่นครศรีธรรมราชเขตสองที่ได้รับรางวัลระดับชาติ ประเภทลูกจ้างยอดเยี่ยม โอเบก อวอร์ด รองชนะเลิศระดับระดับชาตินะครับ คุณครูอัจจิมารักษาสัตว์ครับ เพราะฉะนั้นบุคลากรทุกคนถือว่าเป็นบุคลากรคุณภาพ ที่จะนำพานักเรียนไปสู่ผลสัมฤทธิ์ที่มีคุณภาพทั้งเรื่องของความเก่งและความดี ซึ่งเก่งและดีอย่างไรนั้นหลังจากนี้ครับ ท่านคณะกรรมการจะได้ชมและได้เยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ ที่ทางโรงเรียนบ้านวังเต่าได้จัดเอาไว้ให้นะครับ ผมก็ขอพบท่านคณะกรรมการไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ